สกุชชี่ที่รัก พวกหนูอยากรู้ว่าสกุชชี่ที่วางขายที่ร้านค้าหน้าโรงเรียน มีวิธีการทำอย่างไร จึงได้ไปถามเพื่อนๆและคุณครู คุณครูจึงเปิดคลิปการทำสกุชชี่ให้พวกหนูดู ในคลิปมีขั้นตอนทำสกุชชี่ดังนี้ 1. นำฟองน้ำมาตัดเป็นรูปทรงที่ต้องการ 2. จากนั้นนำไปทากาวให้ทั่วฟองน้ำ 3. รอจนแห้งแล้วนำไปทาสี ขั้นตอนทำสกุชชี่ก็ไม่ยากนี่นา ไปลองทำกันดีกว่า เราต้องหาฟองน้ำที่จะทำก่อน ฟองน้ำมีหลายแบบมาก แล้วแบบไหนเหมาะกับการทำสกุชชี่มากที่สุดล่ะ พวกเราจึงรวบรวมฟองน้ำได้ทั้งหมดคือ ฟองน้ำล้างจาน ฟองน้ำล้างรถ ฟองน้ำอเนกประสงค์ และฟองน้ำที่มีตะข่าย จากนั้นนำฟองน้ำทั้งหมดมาลองให้เพื่อนๆบีบดู ปรากฏว่าเพื่อนๆชอบฟองน้ำล้างรถมากที่สุด เพราะมันหนานุ่มแล้วก็นิ่มเหมือนสกุชชี่ แล้วรูปทรงแบบไหนล่ะ ที่ทำให้เนื้อสัมผัสการบีบสกุชชี่ดีที่สุด พวกเราจึงรวบรวมความคิดเห็นกันได้รูปทรงต่างๆ ดังนี้ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปทรงกลม และรูปทรงสามเหลี่ยม นำฟองน้ำล้างรถมาตัดเป็นรูปทรงที่คิดไว้ แล้วลองให้เพื่อนๆบีบดู ปรากฏว่าเพื่อนๆชอบรูปทรงกลมมากที่สุด เพราะมันบีบถนัดมือ ไม่ว่าจะบีบมุมไหนก็หนานุ่มเท่ากันหมด ต้องนำไปทากาว แต่ในคลิปบอกว่าต้องทากาวจนกว่าจะพอใจ เราจึงลองเอาฟองน้ำมาทากาว 8 ระดับ เริ่มจาก 1 รอบไปจนถึง 8 รอบ แล้วลองให้เพื่อนๆบีบดู เพื่อนๆชอบ ฟองน้ำที่ทากาว 6 รอบมากที่สุด เนื้อสัมผัสเหมือนกับสกุชชี่มากที่สุด มันคลายตัวช้าๆ และนิ่มถ้าทากาว ถ้าทาน้อยกว่า 6 รอบ ฟองน้ำจะคลายตัวเร็ว ถ้าทามากกว่า 6 รอบจะแข็งเกินไป สุดท้ายเรานำสกุชชี่ไปทาสี แต่สีก็มีหลายแบบ เราจึงทดลองนำสีต่างๆมาทาลงบนสกุชชี่ที่ทากาวไว้แล้ว โดยใช้สีไม้ สีเทียน สีเมจิก สีน้ำ และสีโปสเตอร์ เมื่อทาทั้งหมดแล้ว สมาชิกในกลุ่มลงความเห็นว่าสีโปสเตอร์เหมาะกับการทาสีสกุชชี่มากที่สุด เพราะสีเข้ม ทาติดง่าย มีหลายสี และใช้เวลาไม่นาน เมื่อรู้วิธีการทำสกุชชี่ที่ดีที่สุดแล้ว เรามาทำสกุชชี่เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆกันดีกว่า